เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะที่พระอุโบสถวัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาสวดมนต์ทำวัดเย็นเวียนเทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระครูธรรมสโมทานผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมัชฌิมวาสพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์ มีพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานีร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ ในขณะที่ที่พระอุโบสถวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงนายเจนเจตเจนนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาทำวัดเย็นและเวียนเทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนทำวัดเย็นและเวียนเทียนร่วมรอบอุโบสถในขณะที่ที่พระอุโบสถวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงนายเจนเจตเจนนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาทำวัดเย็นและเวียนเทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเจ้าอาวาสวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์นำพุทธศาสนิกชนสวดมนต์ทำวัดเย็นและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ โดยวันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสามเป็นวันที่พระสงฆ์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายณวัดเวรุวันแคว้นมคธ และเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งแรกหลังจากตรัสรู้มาแล้วเก้าเดือนซึ่งเป็นหลักคำสอนหัวใจของพระพุทธศาสนาได้แก่การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมและการทำจิตใจให้ผ่องใส หรือทำความดีและเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ